อ่ะ
อ่า
นะเฮ็ดหยังล่ะ
เอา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 เด้อ
น้องแนนรักยามใส่
นักยามใช้ผู้ใด
เออสองสาม
ครับ
หึ
ยามใช้มามา
ได้บ่นั่น
หมานเด้องวันนี้เด้อ
เอา
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังน้องแนนเฮ็ดหยัง
โอ้หนักแฮง
หนักยังไงล่ะ
หนาแกง
หนัก โอ้หาปลาค่ะพยายามปลามา
ได้
อืม
อ่าจักสิได้ปลาจักสิได้หยังเด้อพี่น้องเอ้ย
มา เขาห่มเขาห่มเขาห่มก่อนเขาห่มก่อนเขาห่มมาเขาห่ม
เขาโฮมก่อนเขาโฮมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่กัน
เมื่อยบ่เขาห่ม
เอาเอาเข้าห้องบ่
เมื่อย
เขาห่มเออเขาห่ม
หนักหนัก
หนักหยัง
นี่
เอาละ
หนักต้นต้นเลย
แหละเอา จากเบิ่งอีหยังอยู่
ต้นต้น
ต้นต้นต้น
ไหนหั่น
ใส่ไปยังเมื่อกี้น่ะไป
เด้อ
ไหนหันมาพี่เบิ่งแน่น่ะ
วะ
เมื่อกี้ไปยังนะ
เดี๋ยวหาก่อนไปหายามปลา
ได้หยังล่ะ
ไปหายามป่า
ได้ปลา
ยามปลาจักสิได้ปลาจักสิได้หยังมาเดี๋ยว
อืมอืม
หืม
จกเบิ่งก่อนเด้อว่าสิได้อีหยัง
อืมจกเบิ่งก่อน
ไปหายามป่า
โอ้
จกเบิ่ง
ปลาตัว
เบิ่งก่อนเด้อ
ปลาได้บ่ละ
เออ
อ่ะ
ปลา
โอ้ปลา
ก็มาดิ้นตามๆอยู่ปะเนี่ย
ปลาปลาคือบ่ได้เนาะ
หืม
เอา
ดิ้นหยังล่ะดิ้น
สิได้อีหยังเนาะบัดอีหยังเนี่ยดินใส่มือโลดนะ
อ้าได้อย่างน้อยเนาะดิ้นใส่
ฮึ
โอ้ดินใส่
มือ
ดินใส่มือ
มือไปเบิ่ง
เอาใส่ปลาเป็น
ไม่หยังล่ะฮะนี่
เอาเอา
สั้นบ่
เอา
ต่อเด้อเอาใส่ไว้ก่อน
เอา ไปหาปลาได้
เออ
หา
ไป
โชค
หาปลา
ปลาได้
หาปลา
มานตัวนี้
โชค
หาโศก
ปลาได้โชค
เด้อไปหาปลาบ่มันได้หมานโศกหมานลาบเด้องวดนี้
อืม
อ่า
ตัวไหนว่าให้แห้งๆให้ฟัง
ตัวไหนบอกแห้ง
หกเก้าเด้อพี่น้องเอ
แหน่
ๆแห้งก้ว่านั้นแน่
ย หกเก้าเด้อหกเก้าเนี่ย
เก้าหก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 เก้า
หกเก้าเอาออก
คะ
ขอบ่คุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออโอเคอ่ะ
เออ
นั่น เอาจังสิบ่ถึงวันนี้ข่อยสิแก้สินเลียน
อีหลี
นี่บ่
ป้า
รูปนี่
อยากอายคนเขา
แน่ มายืนตรงนี้ในข่อยท้ายคู่กับลอตเตอรี่นี่มายืนลบไอ้อย่างนั้นเนี่ย
โอ้
รูปมันบ่ชัดดอกโทรศัพท์ข่อยยืนติดๆนั่นแหละ
หนึ่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คิดสองตัวหนาสิบสองตัวหน้าแมนก็บอกว่าหกกับเก้ามันอยู่ในของหกกับเก้าอะนะ
แม่น้ำนี
แต่ว่าวันนี้ให้แบบว่าสีคำนวณว่ามันสิมีติดหกอีกกับเก้าอีก แค่ข้างล่างน่ะสิมีติดศูนย์สิมีศูนย์เมียนยังบ่ไปเลย
หกยังบ่ไปไสบ่น้องแนน
ยังบ่ไป ยังบ่ไป
ยังนอนอยู่
เพราะเลขของวันศุกร์ก็ยังมีติดหกกับเก้าศูนย์มีหกมีศูนย์มีเก้าเอาจับใส่กันเบิ่งอืม มีศูนย์กับเก้าเอาเว้าเว้าอันนี้เกินเกินๆให้ฟังแล้วว่า มีศูนย์มีเก้า
น้องเนียนน้องเนียน
มีหก
โอ้ย
อ่าแล้วข้างล่างอ่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเนียนเด้อค่ะเด้อ
ก็สิมีศูนย์ ศูนย์อีกว่าน้องน้องแนนก็คืออ้าวก็ให้เยปูบอกว่างวดนี้เราอยากให้ข่อยถึงสามตัวบ่อยากท่านอยากให้คนอื่นหูปานใดนะอยากแบบว่าข่อยข่อยบนผู้เดียวนะแล้วก็สิให้ตะแนนสินะสามตัวนะ แต่ว่าให้สองตัวสิให้พี่น้องก่อน
ค่ะ
อ่าสามตัวเดี๋ยวสิเอาให้เป็นเซอร์ไพรส์
คือคือบางหนึ่งหันเนาะ
แม่นสิเซอร์ไพรส์นำกลว่าโค้งสุดท้ายอ่าใส่โค้งสุดท้ายสินะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ อืม น้องแน่นเป็นจังไดงวดนี่ดวงเปิดแล้วติเนาะ
ลองเปิดแล้วค่ะ
โอ้จังไดกะเขาติน้องแน่น
เขาจังได๋ก็เข้าจังได๋ก็เข้าพี่น้องติดตามไว้เด้อ
อืม ครับ
เออบ่ทิ้งกันแล้วนั้นก็บ่ทิ้งพี่น้องคือเก่า
อืม
ก็ให้คือเก่า
อืม
แต่ว่าผู้ใดจับถูกมาข่อยให้สองโตหกกับเก้าว่างหันเนาะ
อืม
ก็เลยว่าโอ้สองใส่ก็ถูกเลยแหล้ว
อืม
ก็มาฝันว่าเลขออกสองหกเก้า
อืม
ใกล้คนสิแจ้งเนาะวันนี้ก็เออได้อยู่
อืม วันนี้ได้อยู่ ไป น้องแน่นเข้าไปในบ้านเฮา
นะไปต่อกับความล้วน
ไปไปไป
ค่ะ
ให้เบิ่งน้ำกันมาเด้อ
ไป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 
ไปเข้าไปในบ้านกันค่ะ เข้าไปเข้าไป
มามาไปมานั่งเล่าไงอยู่บ้านอยู่ตอนนั้นหลายกับเบียร์
เออ
เออ
เอาบ้านเขาซองสิ
เขาบ้านเขาซองก้อนมาเนี่ยอ่า
อ่าสวัสดีครับผม
สุเทียกลับ
โอเค
เออยายบ่
ไปแต่นั่น
ค่ะสวัสดี
สบาย
น้องแน่นน้องแน่น
ค่ะโอ้ยายบ่สบาย
แต่ว่าตะกี้กับมาบ้านเทียหนึง
เรียนไปมา
อืม
ค่ะ
แล้วปี
น้องแนนพาเข้าบ้านเลยเด้
นะ กระดาษกระดาษ
น้อง
อดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แนนพา
เก่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าบ้านเลยบัดนี้
เนาะเสร็จเก่า
เอาเอาเอา
ให้ขา
กันนะ
เอาเอาพาเข้าบ้านน้อง
ค่ะ
ให้ขา
แนนก่อน
เรามา
ค่ะ
ให้ขายางไอ้ออกจาก
ชมบ้านน้องแนนเลยค่ะ
ทางไหนเอาทางนี้
บ้าน
คนปิดของนอนก่อน
บัตรทางไหนมันสีนั่น
นี่นี่นี่
อืม
ต้องขออนุญาต
จับบ่นี่
นั่งมองนี่นะ
ปิดของนอนเด้อ
จ้าปิดเลย
อ้าว
ห้องนอนไม่สุภาพ
นี่บ่
อืม
นี่เด้
ทางไหนทางไหนมันแบบทาง
อ่า
เอาเอาทางใดทางนี้
นี้ทางนี้บ่ได้มันมันนั่น
ทางนี้
มันแสง
ฮะ
มันซอง
แสงมันหย่อนสิ
ทางไหน
มันสิ
เอาทางไหน
เอา
มันดิ
ทาง
มุมไหนเลย
ปิดม่านปิดม่านนั้นก็
มันสิบ่มืด
เอา
เปิดไฟ
ติทาง
ปิดม่าน
ถ้าปิดม่าน
นี้
เออปิดแม่นไฟเขาสว่าง
ได้อยู่
ปิดม่านอันนี้ก็เปิดไฟ
อยู่อือ
มุมนี่บ่
อ่าโอเค
อืม
ทีนี้มันปิดอันนั้นละ
อ่าปิดม่าน
แม่มันปิดมา
โอเค
โอเค
บ้านสวยเป็นสีว่าหามุมกล่องบ่ได้เลยเนี่ย
แม่นเนาะ
เออ
อืม
ปิดอีกด้วยน้องแนนจ๋า
เออ จ้ะ
ปิดม่านให้หมดเลย
โอเคได้เข้ากันอยู่น้ำกันคือเก่า
จ้า
เหมือนเดิมป่าห้องบ่ได้ก็ว่าทิ้งกันแต่เจ้าทิ้งข่อย
จ้า อ้าวบ่ทิ้งกัน
เจ้าแล่นหนี้
บ่
เอากระดาษ
น้องแนนโทรไป
เจ้า
ปากกา
หาตั้งสองเที่ย
จ้า
เจ้าแม่นบ่มือนั่นล่ะที่จังยังสิ
ว่าโทรผิด จ้า
จ้า
บอกนะ
ถามถาม
มันบ่มีขา
ว่า
บัดนี้น้องแน
เอา
สิบอกแม่
นเพิ่นกด
เอาน้อง
น่ะนะ
ออก
ม่วนเอาไว้ให้อายนำแหน่
เออว่าสิบอกสามโตกับแม่ว่าแม่คือบ่มีผู้ใดโทรมาหาน้องแนนแน่
อือถาม ว่าสิโทรมาพอดี
จ้าจ้า
สองหกเก้าเอา
น้องแนนโทรไป
เอานางน้องแน่นนางสิ
ว่าสิ
ก็เลย
นั่งนั่ง
ได้ตั้ง
ว่าสิให้น้ำกันเบิ
นั่ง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 
ถามน้องแนนกดออกเลยบัดนี้
ดสุขุสุคนน่ะ
ครับนั่ง
เออเออเออ
โอ้ยสากสิบ่ได้เนาะ
ปากกากับกระดาษอันนั้นเอามาเตรียมพร้อมไป
จ้า
เออหอหอดใส่เลยดินี่
โอเค
เครื่องปริ้น
เดี๋ยวเอาจังสี่น้องแน่น
เดี๋ยวเดี๋ยวของเครื่องปริ้น
อยู่น้ำเออ นั่นน่ะ
เดี๋ยว
เออว่าจะ
เออนั่นน่ะ
เดี๋ยว
มาเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยว
อืม
แกล้งข้างแขกเดี๋ยว
น้องแนน
จ้ะ
จังฟัง
คลิปแรกที่น้องแนนจะปล่อยก็คือเลขสองตัว
แมน
ที่ปล่อยสามารถทายปุ๊บผู้ใดลงได้ลงเลยมือนี่
แมน
แล้วบัดนี้เลขสามตัวน้องแนนจะปล่อยเมื่อใด
จะให้โค้งสุดท้าย มือ มือ
จะปล่อยเมื่อ
ของมือวันที่หนึ่งแล้วกัน
ต้องเปลี่ยนเสีย
โอ้
เออ
เฮ็ดเฮ็ดอีกคลิปหนึง
โอ้
เปลี่ยนเสียเฮ็ดเป็นอีกคลิปหนึง
กะกะคือสิทายมือนี่
โค้งสุดท้ายแมนน่ะ
สิทายมือนี่แต่ว่าแห่งสิไปว่า
เออ
ไปปล่อยวันที่สามสิบเอ็ดจ้า
เออเออเปลี่ยน
อืม
วันที่หนึ่งมื้อนี้โลด
สามสิบเอ็ดก็ได้โอเคทั้งสั้นก็ได้
ให้น้องแน่นเปลี่ยนเปลี่ยนเสียไว้เด้อใช่
เออ เปลี่ยนเสีย โอเค
บ่แต่ว่าอันนี้ทายทายคลิปนี้ก่อน
ใช่เจ๊เจ๊บ่ บ่ตัวนี้ก่อนรอบหน้ารอบหน้าเอาเสือ
เออเออโอเควางแผนกันก่อนเออโอเค
วันที่สามสิบ
พองๆมาใส่
วันที่สามสิบ
เออ โอเคไอ้พอพอมาใส่ปะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยมาเอาสามตัว
สามตัว
อัปเดตของเจ้าปะเนี่ย แจ็ค เอา เอาเสียตัวตัวของตรวจมาให้ก่อนคลิปสอง
เบื่อที่แกนแล้ว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแนนค่ะ
ตีให้อาย
อ่า
สวัสดี
ทั้งคืน
คน
ค่ะ
หลังจากงวด
ฝันแม่นเนาะ
น้องลาตี
ว่างหันเนาะน้อง
ค่ะ
ให้อายเนี่ย
แนนเฮ็ดให้หกกับเก้าแล้วน้องแนนก็ขอโทษขออภัยพี่น้องละกันเพราะว่าน้องแนนฝันฝันโค้งสุดท้ายอีหลี
อืมจ้ะ
ก็บ่ได้บอกพี่น้องเนาะก็เลยว่ามันเป็นอาจจะเป็นโชคลาภของเจ้าของ
จ้ะ อืม
ที่มาฝันว่าเลขออกสองหกเก้า
ตี
บัดนี้น้องแนนก็เลยว่า
โอเค
มื้อนี้ก็สิมาทำคำนวณให้ว่า อ่ามันสิได้ตรงไปตามความฝันอีกบ่แต่น้องแนนก็สิให้โค้งสุดท้ายอีกอยู่วันอ่าวันที่31ก่อนที่สิหวยออกวันที่1พฤศจิกาเนาะให้พี่น้องติดตามไว้แล้วกัน กดกดติดตามไว้นะคะสามตัวเดี๋ยวปล่อยโค้งสุดท้าย แต่ว่ามื้อนี้น้องแนนสิให้แบบสองตัวก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะ แต่น้องแนนกับมั่นใจนะงวดที่ผ่านมาหกจังไดก็อยู่
ค่ะมั่นใจว่าหกเก้าก็ยังไม้ดีค่ะ
ค่ะ
แล้วน้องแนนว่าเอ้าเลขเบิ้ลน้องแนนว่าให้ไปหาหาลาง แต่มันเป็นศูนย์ศูนย์เลขสิบแต้มตัวหนึ่งน้องแนนว่ามันเป็นเลขสิบแต้มคือศูนย์ศูนย์เนาะมันเป็นศูนย์ศูนย์มาแล้ววันนี้
ค่ะ
ก็เลยว่าเอางวดนี้ก็สิติดเบิ้ลอีกบ่ก็ลองมาเบิ่งตามสูตรอีกเนาะ
งวดที่ผ่านมาได้หลายแล้วครับน้องแนนเห็นว่าถือสามตัว
ตามสูตรไว้ กับพ่อได้ปนได้แจ้วอยู่นะคะสองหกเก้าก็เกือบถึงรางวัลที่หนึ่งผาดสองสองตัวหนา
ฮะ ฮะ อื
เกือบถึงรางวัลที่หนึ่งก็ให้พี่
ม
แต่ว่าซีโตท้ายตรงเป๊ะ
น้องส่งไป FC เบิ่ง ตรงเป๊ะพลาดแค่ว่าศูนย์ศูนย์เก้า
ค่ะ
ศูนย์เก้าสองตัวหนาหนูสิเลยว่าเออตัวนี้คอยเป็นศูนย์เก้าแล้วกันเด้องวดนี้
อืม
เอาสองตัวหนาของรางวัลที่หนึ่งอะมันสิตรงเลขสูตรกับน้องแนนบ่เอาลองมาทำดูกันของงวดนี้
อืมเป็นเลขคำนวณเนาะ
เน้นให้ศูนย์เก่าเลยเด้
อันนี้เป็นเลขสูตรเนาะ
ค่ะเลขสูตร
น้องแนนที่ให้เลขสูตรก่อนมือนี้สองสองตัว
แม่นค่ะ ค่ะสองตัว แล้วของวันที่สามสิบเอ็ดเราค่อยติดตามโค้งสุดท้ายของน้องแนนสามตัวแนนจังจังสิปล่อยเลขสามตัว
ค่ะ
โอเคเนาะ
มื้อนี้ให้สองตัวซิมล้านน้องแต่
อืม
เอาสองตัวซิมล้านก่อนเนาะ
เมื่อนี้เอาสองตัวไปก่อน
อ่าสองตัวไปก่อนสองตัวบนกับสองตัวล่าง
ค่ะ วันที่สามสิบค่อยมา เอามาตามอีกรอบนึงแล้วก็ปล่อยวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ อ่าจังสันก็ได้ค่ะ
จ่อไปวะเนาะ
อืม
มันจะไปทันวะ
มันก็ไปตรงกับรั่วนั่นเด้บัดนี้หลักกิโล
เอาวันที่สามสิบซะไปหยังน้องแนน
อ่าได้แล้วตามที่สะดวก
เนาะ
ค่ะ
ขอให้พี่น้องมีเวลาให้จักหน่อย
เอาเป็นที่ แมนเพราะจะได้ส่งทัน <laughs> จะส่งในเว็บทันจ้ะโอเคค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวรอน้องแนนนะคะคำนวณไปพร้อม
แม่นค่ะคำนวณให้พี่น้องเห็นสดๆกันเลยค่ะ
เนาะ
อันนี้น้องแนนบ่ได้เฮ็ดไว้ก่อนนะ อันนี้คำนวณตรงนี้นะที่นี้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วบ้านของน้องแนนเองค่ะ
ค่ะเมื่อนี้เปลี่ยนจากทุ่งนามาบ้าน
บ้านงามเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเพราะว่าน้องแนนบ่มีเวลาเบิ่งแม่ตอนนี้ผู้เฒ่าแล้วสุดแล้วนะ
อ๋อ
อาการของแม่ก็
อืม
หนักแล้วนะ
อ่ะ เดี๋ยวรอกระดาษ
เอาน้องแนนขอ อนุญาตคำนวณสดๆให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะเป็นการไม่เสียเวลา
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวรอกระดาษแป๊บหนึ่งนะคะ
อืม
รวดเร็วทันใจเด้
เอาเขียนวันที่ระบุมาโลดจ้ะระบุ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย
หก
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
เจ็ดเนาะ
อ่ะ
เอาไหม
ได้
วิ่งล่างคือศูนย์
เอาแผ่นไม้ก็ได้
เสร็จอ่าโป๊ะอืมตัวนี้เด่นตัวนี้ตัวนี้
หืม
หาตามลำดับจะมีอยู่
อืมถึงจะเป็น
เก้าสามตัวกัน
หูดีดี
เก้าสามศูนย์หก
อืมอืมอืม
ตัวนี้เด่นก็คือ
มันทางใหญ่
โอเคค่ะ
สีกันจางจาง
สีถลอก
น้ำยาหมดคนก็หมดน้ำยาใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะใกล้จะหมดน้ำยาแล้วค่ะ
แม่นรถตะลุนแล้วบอก
ก็แม่เบิร์ดน้ำยาโดนหรอวะ
ครับเจ๊ตังเลย
เจ้าของปากกาน่ะ
โอเค
บ่ฮู้จักกันเด้
อันนี้ขอมีบนก่อนนะคะสองตัวบน
สองตัวบน
อันนี้ให้บนนะคะ อันนี้ตัวเด่น
เก้าศูนย์
อ่า เด่น อันนี้ตัวกัน อันนี้กันค่ะ
กัน
กัน
กันศูนย์หก
อ่าเก้าสามศูนย์หก
เก้าสามศูนย์หก
ตัวฟันธงคือเก้าศูนย์
จังได๋เนาะ
ฟันธงข้างบนคือเก้าศูนย์ค่ะ
ครับ
เก้าศูนย์
น้องแน่นแค่สามชุดหรอครับ
อ่า อันนี้เอ่อตัวกันแค่สองหางค่ะ
อืมครับ
ไอ้ตัวนี้ให้น้ำหนักคือเก้าศูนย์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อันมืออยู่ข้างเทิงนั่นบ่เกี่ยวเด้อนี่
บุกเกียวอันนี้สูตรค่ะ อันนี้สูตรเอาตัวที่สามตัวมันออกมาคำนวณให้นี่คือเก้าหกสองอ่ะให้พี่น้องพิจารณา
น้องแนนให้สอง
ที่วงนี่จุดตัวใดมันมีนี่ มันมีตัวตัวสองตัวเนาะไอ้สามตัวยังไม่ระบุนะคะ
ครับ
อืมขอเออ
ก็มีเก้าศูนย์
ค่ะ
เก้าสามแล้วก็ศูนย์หก
ค่ะ
จับให้สามหาง
ค่ะ
สองตัวสามหาง อันนี้บนล่างเลยบ่น้องแนน
อ่า อันนี้กันได้ค่ะ มันมีเก้าศูนย์กับศูนย์หกล่าง มันตรงเลขข้างล่าง มันชนกันศูนย์หกคู่กับศูนย์เก้า
อ่ะแคปหน้าจอไว้นะครับ
เก้าศูนย์เก้าสาม
แคปไว้แล้วค่ะ หนูน้องแนนที่บอกก็ได้เลขจับคู่กันมีศูนย์เก้าคู่กับคู่ศูนย์หกล่าง
ค่ะ
ค่ะ เน้นๆค่ะ
เน้นของน้องแนน
ค่ะ
ข้างบนนะครับ ก็จะเป็น 90
สำหรับน้องแน่นมักมักสุดๆ มักในใจตัวใดค่ะ คือจังหวัดที่ผ่านมาน้องแน่นมั่นใจหก
อ่าเขาเป็นเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ค่ะเก้าศูนย์
วันนี้
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ชอบมาก
แม่นไผบ่กลับกันแล้วแต่คุณท่าน <laughs> แล้วแต่คุณท่าน
อะไรก็
แล้วแต่คุณท่าน
ท่านผู้ใด
ศูนย์เก้าคู่กับศูนย์หกบนล่างไหมมันคือเขาบน จังถ้าแน่นเฮ็ดได้นี่อีกคู่นึงเนาะเห็นว่า อ่า อีกคู่นึงเนี่ยมันยันยันเนี่ยมันเป็นคู่ตัวหกเก้าหกเก้าคู่กับเก้าแปดจังซี่นะ
ค่ะ
ถ้าซื้อซื้อเป็นคู่ไหม เฮ็ดจั่งใดล่ะน้องแนนสิเขียนตรงนี้ได้บ่ขออนุญาตเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้องแนนคิดได้มันมันเป็นตัวเลขคู่จับคู่ไหมคะหกเก้ามันจะคู่กับเก้าแปดทันทีเลย
อ๋อ
อันนี้คือลงถ้าลงแนนจับคู่สิมันสิเข้าบนเข้าล่างแหม อันนี้ให้เป็นบนแหม อันนี้เป็นล่างไหมค่ะ
อ๋อ
อันนี้น้องแนนให้เนี่ยตัวตัวคู่
ค่ะ เดี๋ยวเขียนเขียนอันนั้น
อ่าตัวคู่จับคู่อืม
น้องแนนเขียนเขียนให้ครบแผ่นหนึ่ง
บน
เขียน
เลยแต่
โอเค
เก้าแปดล่าง
เขียน
อันเนี้ยน้องแนนสิให้คู่อีกหางหนึ่งเนี่ย คือหกเก้ากับ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเขียน
เก้าแปด
หก
ไหมเอาเอาใบไม้เขียนเลย
เก้าบนเก้าแปด
เอาใบไม้เขียนเขียนเฉพาะตัวเลข
เนี่ยน้องแนนย่านคู่นี่เก้ามีศูนย์มีหกข้างล่างน้องแนนก็อยากว่าอ่าถ้ามันสิไหลๆไปเป็นเก้าแปดล่างที่ตัวกัน
น้องแนน น้องแนน
มันเข้า
น้องแนน
เก้าศูนย์หกบน
กับเลขตัวกันของน้องแนนอะ
น้องแนนมันต้องว่าว่าว่าบนนะให้ล่างให้ล่างอย่างเดียว
โอเคล่าง
เออล่างอย่างเดียวบนค่อยตามทีหลัง
ล่างอย่างเดียวตินี่
บ่เอาหนูจับคู่แหมบนกับล่างไปเลยแหมเป็น
อืม
ก็ร่วมเลย
คู่เลยแหมสองคู่รวมเลยแหมค่ะเออรวมเลยโอเค
รวมเลยค่ะ
บนเอาแล้วก็อันนี้เป็นคู่เนาะที่น้องแนนว่านะเป็นคู่อันนี้เลขคู่ศูนย์เก้าอันนี้คู่บน อันนี้ล่าง คู่บนคู่ล่างนะ มันจะมีอยู่ ตัวศูนย์สองศูนย์สองศูนย์หกเก้าแปดเก้าแปดตัวการสุดท้าย เพราะว่าตัวเก้าแปดเนี่ยมันจะคู่กับคู่กับหกเก้าตัวเนี้ยดอกจันคู่กัน
บนเม็ดเดียวเหรอครับ
อ่า คู่ดอกจันซ้ายกับขวานะคะ ตัวนี้คู่กับตัวนี้
ครับ
ตัวนี้คู่กับตัวนี้ อันนี้ตัวกันตัวนี้ตัวตัวเด่น ตัวเด่นล่างศูนย์สองเขียนไว้ก่อนเด่นล่าง
แล้วตัวเก้าสามเลยค่ะ
ฮะ
มีมีเก้าสามอีกตัวหนึ่งวันบ่
แมนค่ะแมนเพราะว่าน้องแนนสิขอขออนุญาตให้ปล่อยสามตัวเลยไหมมันสิมันสิมีคู่ในเลขเก้าสามไหม
อืมเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่ง
โอเคบออีกคลิปหนึ่ง
จ้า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 
อันน้องแนนให้ให้
ให้ซ้ำนี่ก่อน
เขาเรียกว่าแทงคู่ค่ะ
อันนี้ อันนี้ให้ซ้ำนี่ก่อน
ฮะ
ให้คู่
อ๋อ
อันนี้แทงคู่จับคู่ค่ะ
อืม เอาอันนี้ไปบน
อืม
อันนี้จับให้แล้วผู้ใดมาคู่นี้
ล่าง
ครับ
หรือคู่นี้ซ้ายกับขวา
อืม
มันจะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ
อืม
อ๋อ มันจะมาเลย
แมนมาคู่บน คู่บนคู่ล่าง
อ๋อ
มาคู่บนตัวไหนครับ
จ้ะคู่บนเนี่ยน้องแนนชอบคู่นี้กับตัวนี้แต่ตัวการมันคู่หกเก้ากับเก้าแปด
ครับ ศูนย์เก้า
อ๋อ
เพราะน้องแนนทิ้งไม่ทิ้งไม่ได้ไงงวดนี้
ครับ
เพราะว่าเลขของเดือนพฤศจิกาของปีหกศูนย์เนี่ยน้องแนนถูกเก้าแปด
อืม
ของเดือนพฤศจิกาถูกเก้าแปดนี่จะเปิดเผยตัวจริงแล้วคือ
ครับ
ค่ะ
เดือนพฤศจิกาน้องแนนถูกเก้าแปดตอนนั้นสามสิบใบ ของเดือนพฤศจิกาเลขมันจะมาเก้าแปด
ค่ะ
อันนี้บอกสู่ฟังนะมันสิมาช่วงระหว่างวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกพฤศจิกากับบลูเพราะน้องแนนแมนครบรอบค่ะ
ครบรอบบอกครับ อืม ครับ
ค่ะ
ครบรอบตั้งแต่ปีหกศูนย์นะคะ ตั้งแต่ตอนที่เสด็จพ่อรัชกาลของที่เก่าของเขาเสียไปแล้วนะ ตอนนั้นนะของแนนเขาเขาเก้าแปดล่างเก้าแปดล่างสามสิบใบ
อืม อืม
โอเคเนาะ
ครับ สรุปง่ายๆนะครับน้องแนนให้นะครับ
อ่าสรุปง่ายๆสองตัวก่อน
ครับ
ค่ะ
สองตัวของน้องแนนเน้นๆน้องแนน
อ่ะเดี๋ยววันที่สามสิบ
แนวทาง
พิมพ์
มาก
นะคะ
รอไปไปเด้อท่านท่านผู้ชมค่ะ
ของวันที่หนึ่งพฤศจิกายน 2567 นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะเราพิมพ์รอไปค่ะ
ขอบคุณครับเฮงๆปังๆครับผม
ขอบคุณน้องแนนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะมาตามต่อนะ